ความสัมพันธ์มันมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เรื่องงานก็อีกส่วนหนึ่งอะแต่ว่าเรื่องหลักๆที่เราอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันมันมันมันอยู่เหนือกับเรื่องการทำงานออกไปแล้ว ใช่ก็ ก็ตั้งจนจนหัวล้านอะอยู่อะเออ
โอ้
จน
ย
จน จนแบบ อย่างเงี้ยมาแล้วอะ
เนาะคืออยู่ด้วยกันนะคะดูแลการช่วยเหลือกันค่ะ
เออ ครับ
ก็ก็เหมือนกันอย่างที่เขาพูดไปคือการที่เราอยู่ตรงนี้มันมันไม่เกี่ยวกับงานเลยถึงว่ามันจะแยกกันสุดท้ายผมว่าความสัมพันธ์มันก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ เพราะว่า คือ มันไม่ได้คบกันที่เรื่องงานนะมันไม่ใช่ว่าลงจากเวทีไป คะ ผมพูดอะไรผิดครับ อืมหมายถึง โอ้ไม่พูดแล้ว
<laughs> โถเอ้ย
ไม่หมายถึงว่าแบบมันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพราะว่าเรื่องงานมันคือเออมันคือแบบ แรกๆก็งานแต่หลังๆมันคือความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกันมากๆไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ก็ อืมแยกคืออะไรครับคำว่าแยก